ลูกหลานราชสีห์หน่อยลูก ไอ้ข้างๆนี่มันไม่ใช่คำรามแล้วมันโหยหวนแล้วลูก มันหอนแล้วลูก <laughs> อ่า วันนี้ ตอนสายๆบ่ายๆไม่ใช่สายๆพาพี่น้องลูกหลานชาวนาไป ทวงถาม ทวงถามเรื่องราวของ อัยการสูงสุดว่าเราได้ยื่นข้อเสนอยื่นเรื่องร้องทุกข์ กับอัยการสูงสุดมาร่วมยี่สิบวัน ร่วมยี่สิบวันสิบ สิบเจ็ด สิบแปดวัน เรื่องราวมันไปถึงไหนอย่างไรเพราะไปทวงครั้งนี้ครั้งที่สามแหละ ครั้งที่สองไปก็ อัยการสูงสุดไปต่างประเทศ สำนักงานฉีดปลวก มีคนมาบอกว่า ยังให้คำตอบไม่ได้ ครั้งนั้นเนี่ยไปเนี่ยรู้สึกว่า ประมาณร่วมๆสัปดาห์ให้หลังประมาณสักห้าวัน ก็แวะคือถือโอกาสตอนนั้นไปที่สำนักงานสิทธิมนุษยชนกับผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา เอาพี่น้องชาวนาไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรม สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาเขาก็ดีใจหายใช้เวลาประมาณสามวันก็พิจารณาเรื่อง แล้วก็มาแจ้ง ว่า เขาได้แทงเรื่องไปยังสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็แทงเรื่องไปยังปปช. ทำเรื่องส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการร้องทุกข์กล่าวโทษ และก็โจทย์ความผิดกับนายกรัฐมนตรีและพวก เขาก็มีการสอบมีการพูดคุยแล้วก็มาเล่ารายงานรายละเอียดให้ฟังเมื่อวาน แล้วก็สำนักสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรไปบ้างแล้วอย่างรีบด่วนเร่งด่วนเราเขารู้ถึงความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนคนท้องนา วันนี้เราก็ไปถามอัยการสูงสุดของแผ่นดินว่า คุณได้รู้สึกถึงความสุขทุกข์ประชาชนของคนท้องนาบ้างไหม คำตอบเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ เลขาหรือรองเลขาอัยการสูงสุดออกมาให้คำตอบว่า เอกสารเรายังไม่ครบ เอกสารชาวนายังไม่ครบ ยังไม่ครบก็เลยไม่มาพบเรา แล้วก็ปล่อยให้เรานั่งรอมาร่วมยี่สิบวัน โดยไม่คิดจะทำอะไรเลย มันเป็นเรื่องน่าละอายมาก หลวงปู่ฟังแล้วรู้สึกมันทุเรศในใจ ว่าอัยการสูงสุดเนี่ยเหมือนกับทนายของแผ่นดิน มีหน้าที่ที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้อาณาประชาราษฎร์และก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับหน่วยงานราชการและรัฐบาล เอกสารไม่ครบส่งเรื่องไม่ส่งเรื่องขาด แล้วไอ้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ติดติดกับกระทรวง กระทรวง ยุติธรรม มันก็เดินเข้าเดินออกอยู่ตรงรูเนี่ยไม่ไปรูไหนอ่ะ เออ วันดีคืนดีก็มากินกาแฟกินข้าวของของของพันธมิตรของครัวหลวงปู่ เดินผ่านเต็นท์ชาวนาไปก็ผ่านเต็นท์ชาวนามา มันก็ไม่บอกว่าเอกสารไม่ครบ ขาดอะไรก็ไม่พูด อมพนำอยู่อย่างนั้นน่ะ โอ้โห เลยสั่งให้พี่น้องชาวนาประชิดติดกำแพงประตู กดดัน วันนี้ถ้าไม่ได้คำตอบที่ดี อาจจะมีรายการนอนหน้าสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วพูดแบบหน้าด้านๆไม่อายฟ้าดินว่า ผมก็มีงานเยอะไม่ใช่มีแต่งานเดียว คดีก็ค้างค้างเยอะแยะมากมาย เราก็เลยบอกว่า ไอ้ครอบครัวชาวนาเนี่ยที่เดือดร้อนเพราะ รัฐบาลโกงเขาเอาเงินเขาไม่จ่ายเงินคือไม่จ่ายเงินชาวนา ชาวนาเอาข้าวมาจำนองจำนำหรือขายฝากก็ตามทีแต่ไม่ได้เงินเนี่ย ล้านกว่าสองล้านครอบครัวเนี่ยไม่มากพอที่คุณจะมาสนใจเลยเหรอ ไม่รู้สักทุกสุขทุกข์ของพี่น้องประชาชนเลยเหรอ มันก็แถกเข้ามันเรื่อยไปละตามภาษาคนหัวล้านน่ะมันก็แถกของมันไปเพราะไอ้คนที่มาพูดน่ะมันคนหัวล้านน่ะนะ มันแถกของมันไปเรื่อย หลวงปู่ก็เลยบอกนี่พอเหอะพอเหอะ เขาก็บรรยายว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบต้องไปสอบสวนทวนฟาร์มต้องอะไรนี่เลิกเลิกเลิกฉันไม่ได้กินหญ้าฉันพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อย่าเอาวลีนักกฎหมายแถไปแถมา เอาเป็นว่า คุณจะทำไหม แล้วทำให้เมื่อไหร่ เร็วที่สุดทำได้อย่างไร ถ้าวันนี้ไม่ได้คำตอบที่ดีแล้วคุณไม่ขอโทษชาวนา พวกเราจะไม่กลับเราจะนอนของเราอยู่ตรงนี้ เขาก็หายไปพักหนึ่งชาวนาหลวงปู่ก็ให้ไมค์ส่งไมค์ให้ชาวนาสร้างบรรยากาศกดดันหน่อยโอ้โหลูกหลานชาวนาเลยระบายอารมณ์ซะ อ่าเราก็นั่งฟังไปเคลิ้มเพลิน แล้วก็เปิดเพลงสลับอีกหน่อย พวกนั้นก็ เหงื่อหัวออกหัวล้านผลัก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 หมด ประชุมเครียดจะเอายังไงดี สักพักใหญ่ๆก็ออกมา เจรจาใหม่ บอกว่า จะขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์ ฮะ เราก็หันไปถามฮะ หนึ่งสัปดาห์ก็ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบสามสัปดาห์มึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วจะเอาอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วจะได้อะไรอีก จะขอเวลาอีกเท่าไหร่ เห็นว่าหลวงปู่ทำตาขมึงถึงขึงขังเข้าใส่ขู่แบบพญาราชสีห์ อยากจะกินเหยื่อ อย่างนั้นวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ <laughs> ดูมัน ดูมันทุเรศ อย่างนั้นวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับเนี่ย พรุ่งนี้ก็ได้อ้าวพรุ่งนี้ได้ใช่ไหม พรุ่งนี้เราทั้งหมดชาวนาจะมาพร้อมกับเอกสาร ฉันจะดูว่าคุณจะทำอย่างไรที่จะทำให้ชาวนาได้ฟ้องภายในสัปดาห์หน้า คุณรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่คุณดึงเรื่องเอาไว้เนี่ยทนายฉันมีแค่สองคนสำนักงานอัยการสูงสุดมีทั่วประเทศเนี่ยร่วมสองหมื่นกว่าคนยังทำเรื่องอะไรไม่ได้สักอย่างแต่ทนายของฉันมีแค่สองคนฟ้อง ให้ชาวนาได้สามคดีคดีละสองร้อยคนหกร้อยกว่าคนแล้วสามอาทิตย์เนี่ย คุณยังไม่ได้สักคนหนึ่งเลย แล้ววิธีของเขาก็ทำไงเขาบอกเดี๋ยวจะไปสอบเป็นรายบุคคลต้องใช้เวลาสอบ นี่เป็นวิธีทำงานของอัยการเหรอทำไมคุณไม่สอบทั้งหมดทั้งทั้งที่เขามีเอกสารพร้อมสมบูรณ์แล้วทำไมไม่ฟ้องทีหนึ่งเป็นกระจุกคือฟ้องเป็นกลุ่มๆกลายเป็นว่าพระต้องไปสอนอัยการอีก เออ อย่างนั้นก็ได้ครับเอาแบบนั้นก็ได้สรุปแล้วมันแกล้งโง่อะ ชาวนาเลยโวยวายบอกว่าฝ่าคุณจะสอบครบเนี่ย ปีหนึ่งจะครบหรือเปล่าเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย เออ มันจะไล่สอบทีละคนทีละคนทีละคนอย่างนั้นนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเป็นอัยการของทรราชอ่ะ นั่นรับใช้ทรราชจนเคยตัวเสียนิสัยอ่ะ ดังนั้นพรุ่งนี้ต้องดัดสันดานอัยการ ดัดอย่างไรโปรดติดตามวันพรุ่งนี้ จะเอาให้แสบเลย เออ ไม่สำนึกรับผิดชอบหน้าที่เป็นข้าราชการใน แผ่นดินรับใช้ปวงมหาประชาปวงชนชาวไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ไอ้นี่มันให้ประชาอนาราชมันไม่ทำมันไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แต่ทรราชไม่สนใจอนาประชาราชอัยการ ขี้กากอย่างนี้ไม่ได้เรื่อง เราจะไม่ยอมเนี่ยพอเสียที อีกไม่กี่วันข้างหน้าปวงมหาประชาชนก็ชนะแล้วไว้คิดบัญชีกับอัยการนี่ใหม่ เออ อ้าวเรื่องจริงเรื่องจริง อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็จะชนะแล้วส่วนจะชนะแบบยับเยินหรือชนะแบบ แผลเต็มตัวหรือชนะแบบใสสะอาดปิ้ง ก็ ดูสถานการณ์ ดูสถานการณ์ก่อน เอาวันนี้ออกรายการของ นายดนัยเอกมหาสวัสดิ์เข้ามาสัมภาษณ์ เขาก็คงจะคิดมาต้อนเราแหละแต่เราก็ต้อนเขาไปต้อนเขามาเขาก็ เดี๋ยวเขาแถไปแถมาเดี๋ยวเขาคงจะมาเปิดให้ดูแหละ ก็ เขาก็มีคำถามถามว่าท่านได้คิดเอาไว้ไหมว่าเราจะมีจุดจบอย่างไร อันเนี้ย ก็เลยบอกว่าคุณก็ต้องไปถามรัฐบาลไม่ใช่ถามฉันฉันมีแต่จุดชนะอย่างไร ฉันน่ะไม่จบ คำถามนี้ต้องไปถามฝ่ายรัฐบาล แต่ มีรายการ สปริงนิวอะไรนะอะไร First Time First Time อะไรนะ ใช่ป่ะ เออ Face Time อะไรเนี่ยเขาจะออกวันนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู เออรายการเผชิญหน้า เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู จริงวันนี้ทั้งวันเนี่ยเขียนหนังสือทั้งวันเขียนจนฟันออกหัว เขียนเยอะมาก เขียนเป็นปึ้งเพราะไม่เขียนเดี๋ยวมันจะหายไปหมดเพราะสถานการณ์เหตุการณ์ที่เราเผชิญมา ในกระบวนการช่วงวันเจรจาไม่มีใครรู้เราก็ต้องเขียนเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ ก็เลยเขียนเยอะมาก ประชุมไปเขียนไปขนาดพวก เอ เอส ที วี มาเยี่ยม ก็เขียนไปด้วยอ่านไปด้วยมันคุยก็คุย ถามนู่นถามนี่ก็รำคาญก็เลยบอกนี่มาเยี่ยมฉันหรือมาหางานให้ทำ ถ้ามาเยี่ยมก็คุยไป <laughs> อย่ามาหางานให้ทำ มาถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยลูกหลานก็มาเยี่ยมให้กำลังใจ งั้นก็ วันวันวันเสาร์นี้ลูกวันเสาร์นี้จะมีพิธี สวด สหัสนัยอุทิศส่วนกุศลให้เด็กๆที่ตายไปสี่ศพ แล้วก็คนเจ้าหน้าที่ลูกหลานที่ตายเพิ่มอีก วันเสาร์นี้เวลาหลังจากจะ เคารพธงชาติแล้วก็ชวนพวกเรามาร่วมพิธีอุทิศส่วนกุศลทำบุญอุทิศส่วนกุศล สวดสหัสนัยไม่ใช่สวดพระมาลัยนะ สวดสหัสนัยก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่พระมาลัยแบบคราวที่แล้ว เป็นพิธีการ สวดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้วายชน ผู้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง เดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีพิธีกรรมการการเจริญมนต์ แล้วก็ วันนี้ อยากฟังปุจฉาวิสัชนาไหม อ้าวรวบรวมปัญหาสิ ถามปัญหาใครจะถามอะไรมีปัญหาอะไรเชิญ อยากถามที่จริง จะอ่านไอ้นี่ให้ฟังก็ข้อเขียนก็มันเยอะมากเดี๋ยวไปเปิดดูในเฟซเอาเองแล้วกันลูกมันหนามากมันเยอะมากเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงที่
พี่ต้อยพี่ต้อย เปิดไมค์
หลวงปู่เข้าไปเจรจาแล้วหลังจากเจรจาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็เขียนเอาไว้รวบรวมเอาไว้บทความและข้อเขียนทั้งหมดเนี่ยหลวงปู่ตั้งใจว่าวันแห่งชัยชนะจะพิมพ์ ออกมาวางไว้ จำหน่ายหรือแจกโปรดติดตามตอนต่อไปอีกทีลูก ถามว่าเพราะอะไร ถ้าจะต้องจำหน่ายก็หาตังจ่ายค่าเต็นท์ค่าเต็นท์ค่าเวทีค่าโต๊ะค่าเก้าอี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีลูกนะ <coughs> จะถามอะไรเชิญ
ขอแจ้งทราบการนมัสการหลวงปู่นะครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วมชุมนุม กระดาษที่แจกไปนะครับมีคำถามอยากถามอะไรสังคมศาสนาการเมืองถามได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องหวยนะ
อ๋อ
นะครับ
ก่อนถามมีเรื่องแจ้งให้ทราบ สัปดาห์หน้าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป ประกาศ ประกาศ แจ้งกับหน่วยราชการทั้งหลายทุกกรมกอง แจ้งกับหน่วยราชการทั้งหลายทุกกรมกอง หลังจากวันที่สี่สัปดาห์หน้านี่เป็นวันที่อะไร วันจันทร์น่ะ สามใช่ไหม สามหรือเปล่า เอ่อวันที่สองก็ รัฐบาลก็หมดอายุไข ใช่ไหม เอ่อตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เพราะไม่สามารถจะฟอร์มงานหรือฟอร์มรัฐบาลได้ ไม่มีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินงานรัฐบาลเก่าก็จะหมดอำนาจไปหมดอายุไขตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งแล้วแต่จะมุมของใครตีความ แต่ก็ต้องมีการช่วงชิงอำนาจกันเมื่อรัฐบาลหมดอายุไข จะทำอย่างไรก็ต้องอาศัยวุฒิสภา เพื่อจะนำเสนอ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อะไรก็ว่าไป เราก็ต้องรีบช่วงชิง ช่วงชิงอย่างไรเราช่วงชิงได้โดยกระบวนการประกาศไปยังบรรดาหน่วยงานราชการทั้งหลาย ถ้าสนใจ ใส่ใจต่อบ้านเมือง และอยากจะ แสดงสัญลักษณ์อหิงสาอริยะขัดขืนไม่ยอมก้มหัวและไม่ยอมศิโรราบกับอำนาจทรราช ให้เขียนหนังสือแจ้งมาหลวงปู่จะไปช่วยปิดให้ แต่ มีข้อแม้ว่าหลังจากปิดแล้วคุณต้องมาร่วมกับเราไม่ใช่ปิดแล้วคุณกลับไปบ้านคุณ จะได้เป็นข้ออ้างได้ว่า ทำงานไม่ได้เพราะ หลวงปู่พานักรบ หัวใจสีขาวทหารกล้าของพระราชาไปปิดเสียแล้วเลยทำงานไม่ได้รับใช้ทรราชไม่ได้อีกต่อไป ไอ้งั้นหน่วยงานไหน ถ้าอยากให้ไปปิด รีบคิด แล้วหัวหน้าหน่วยงานนั้นเขียนหนังสือแจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะจัดให้ เพราะทรราช โดยอายุของรัฐบาลตามกฎหมายก็จะหมดอายุอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราสามารถจะประกาศความเป็นอิสระและความไม่เป็นทาสได้ในหน่วยงานราชการต่างๆแจ้งมานะจ๊ะแจ้งมา แต่ หลวงปู่จะไม่ไปปิดส่งเดชพร่ำเพรื่อ เพราะเดี๋ยวเสียของเหนื่อยเปล่า ปิดส่งเดชพร่ำเพรื่อคือถ้าเจ้ากระทรวงนั้นหน่วยงานนั้นไม่ยินยอม ไม่พร้อมใจ ไม่สนใจไม่ใยดี ยังทำหน้าที่ของตนรับใช้ทรราชอย่างซื่อสัตย์ต่อไปเราก็จะไม่ใส่ใจ เราจะไม่ไปข่มเขาโคขืนให้กืนหญ้า นะฮะ ให้มันนั่งให้มันยืนกืนหญ้าของมันเองไปเราจะไม่ไปข่มให้มันกินหญ้า เพราะว่าเขาคิดไม่ได้คิดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหลวงปู่จะไม่เหมือนเวทีอื่นๆที่ไปกดดันให้ยอมแต่ต้องสมัครใจยอมเพราะไม่ชอบข่มขืนใจใคร เอาเป็นว่าหน่วยงานไหนถ้าอยากให้ปิดบอกมาตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป ทัพทหารกล้าของพระราชาจะออกเคลื่อนไหวบ้างละ แล้วจะเหลือสักกี่คนละวะ <laughs> เสียวใจจริงๆโกว่าเป่านกหวีดปี๊ด ฝุ่นตลบหันไป ไม่พบใครเหลือกูคนเดียว <laughs> เอาตามนี้นะลูกนะตั้งแต่วันจันทร์หน้าเรามีภารกิจ ปิดหน่วยงานราชการที่เขาไม่สมยอมต่อทรราชเราจะได้ไปปลดเปลื้องพันธนาการของเขาให้ออกมาอยู่ร่วมรบกับพวกเราเอาไหม เอาไหม ไปไหม กูจะเชื่อดีไหมเนี่ย เอาไหม ไปไหม มันสองครั้งมาแล้วนะลูก ไอ้รถบัสที่เรียกไว้นะมันไม่เต็มเลยทุกครั้งเลยเนี่ยมันสองครั้งมาแล้วนะลูก เออ เอาไปก็เตรียมพร้อมแล้วกันลูกนะไปก็เตรียมพร้อมวันจันทร์ ให้หน่วยงานแจ้งมาลูกแจ้งมาได้เลยจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แจ้งมาเดี๋ยวหลวงปู่จัดให้เอาใกล้ๆนี่ก่อนก็ได้นะเอาใกล้ๆแถวนี้ก่อนมันจะได้มั่นใจว่า เอาละกูไม่โดนหลอกเที่ยวที่สามแล้วอย่างน้อยก็พอรอดได้ นะ สัปดาห์หน้านะลูกวันจันทร์แต่หลวงปู่จะไม่ขืนใจใคร อาจจะไม่ขืนใจใครเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่ไปขืนใจเขาแล้วไอ้เรื่องปิดศูนย์ราชการหน่วยงานราชการเนี่ยเขาปิดกันมาแล้วใช่ไหม ปิดแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดแล้วมันไม่ได้อะไรแต่เที่ยวนี้ต้องได้อะไรต้องได้เสีย ต้องได้เสีย เพราะ รัฐบาลมันจะหมดอำนาจตามกฎหมายบ้านเมืองเพราะไม่สามารถจะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นได้ ก็ไม่มีอำนาจที่จะมาปกครองบริหารบ้านเมืองได้แล้วหลังจาก วันที่สอง เป็นต้นไป นะเป็นการสิ้นสู่อายุขัยของรัฐบาล เพราะเลือกตั้งไม่ได้ไม่สำเร็จสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่มี รัฐสภาก็หวงเหวงวิโวกวังเวงบุคคลก็ไม่ครบเลือกตั้งรัฐสมาชิกรัฐสภาก็ยังไม่ได้ สุดท้าย หน่วยงานทั้งหลายมีสิทธิ์จะประกาศความเป็นไทยไม่ก้มหัวให้ทรราชและรัฐบาลที่ไม่ชอบโดยกฎหมายต่อไปได้ไม่ผิดลูกไม่ผิด ถามว่าใครบอกบอกพระบอก <laughs> ไม่ผิดเอาจริงๆไม่ผิดอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวจะลืมเมื่อเช้าเดินตรวจแถตรวจ สถานที่มี ลูกหลานผู้หญิงท่านหนึ่งสุภาพสตรีอายุสูงอายุแล้วลูก เอาเอกสารหลักฐานใบสำเนาทะเบียนบ้านสำมะโนครัว แล้วก็ ทะเบียนสมรสรวมทั้งหลังโฉนดที่ดินมา ขอร้องให้หลวงปู่ได้ช่วยเราก็เอานั่งลงเอาเก้าอี้มานั่งคุยช่วยอะไร เขาก็บอกว่าเขามีใบทะเบียนสมรสจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายพอสามีตายไอ้ที่ดินที่มีอยู่สามสิบกว่าไร่ ก็โดนเขายึดไป เหตุผลที่โดนยึดก็มีคนมาในทุนมาขอซื้อที่มาขอซื้อที่แค่สองสองงานเพื่อจะเอาไปใช้ทำทางเข้า แล้วต่อมา ต่อมาอะไรต่อมาก็คือลูกสาวของสามีลูกสาวของสามีที่ตายไปซึ่งไม่ใช่ลูกของตน เพราะสามีมีเมียใหม่มีเมียมาก่อนแล้วจึงจะมาแต่งงานกับตนก็มาขอเป็นผู้จัดการมรดก เขาก็บอกว่าเขาไปฟ้องร้องที่นู่นที่นี่เยอะแยะมากมายแล้ว ศาลก็ยกฟ้อง ไม่สามารถจะให้ทรัพย์นี้แก่ตนได้ทั้งที่ตนมีเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย หลวงปู่ก็เลยถามว่า อีหนู ไอ้ที่ดินแปลงเนี่ยมันของมึงหรือของผัวมึง เขาก็บอกว่าของสามีเอ้าถ้าของสามีมึงก็ไม่มีสิทธิ์ได้ มันต้องเป็นลูกสามีพ่อสามีแม่สามีเมียสามีหรือน้องหรือหลานหรือญาติของสามีเท่านั้นจึงจะได้ด้วยเหตุผลว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่สินสมรสไม่ใช่ที่ดินที่มาจากการที่ร่วมไม้ร่วมมือกันก่อสร้างแต่เป็นที่ดินที่ติดตัวสามีมาสมบัติย่อมตกถึงบุคคลผู้เป็นญาติข้างสามี นี่คือกฎหมาย ให้เราไปฟ้องให้ตายก็ไม่ได้เสียเวลาเปล่าลูก ให้เข้าใจตามนี้เว้นเสียแต่ว่าที่ดินแปลงนั้นเราช่วยกันก่อร่างสร้างขึ้นมาสองคนผัวเมีย ถ้าอย่างนี้สามีตายเราก็มีสิทธิ์ได้สามารถยื่นความจำนงได้ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นทรัพย์สมรส เป็นสินสมรสที่เกิดขึ้นในขณะที่เราสมรสกันระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่คู่ร่วมกัน เราช่วยกันสร้างช่วยกันปลูกช่วยกัน ซื้อกันขึ้นมาถ้าอย่างเงี้ยได้ไม่มีใครมาเอาแต่ทรัพย์นี้มันติดตัวสามีมา เมื่อติดตัวสามีมาแล้วสามีก็มีเมีย มีลูก แล้วก็เลิกกันงั้นลูกของสามี ก็มีสิทธิ์จะมาเอามรดกของพ่อ สามารถจะมาฟ้องร้องเป็นผู้จัดการมรดกได้แม้ที่สุดแม่และพ่อของสามี ก็มีสิทธิ์เพราะว่าทรัพย์นี้เป็นมรดกของพ่อแม่สามี พูดนี้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปฟ้องเลอะเทอะเปื้อเปื้อนแล้วก็บอกว่าศาลไม่ยุติธรรมเขาพูดอยู่คำว่าศาลรับตังค์นะไม่จริงหรอกลูก ไม่จริงเราต้องรู้กฎหมายด้วยต้องเข้าใจกฎหมาย ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ไม่มีเหตุผลแต่ถ้าเราสร้างมาด้วยลำแข้งช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าอย่างนั้นนะฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ทรัพย์ เราชนะแต่เราไม่ได้สร้างมาเป็นของสามีมาเก่าก่อนแล้วเรามาแต่งงานเข้าที่หลังญาติของสามีก็ย่อมเป็นสมบัติเป็นเจ้าของสมบัตินั้นแล้วถามว่าเราเป็นภรรยาไม่มีสิทธิ์เหรือขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการมรดกเขาจะทำพินัยกรรมไว้อย่างไรคือสามีเขาทำพินัยกรรมไว้ไหมถ้าไม่ ทรัพย์นั้นย่อมตกอยู่กับญาติของสามีโดยตรง บุตร ภรรยาที่ เป็นสินสมรสคือเป็นเดิมที่เขารักษากันมาดูแลสร้างสรรค์ทรัพย์นั้นมาด้วยกันแต่คุณเพิ่งมาที่หลัง ยังไม่เคยช่วยกันสร้างอะไรกับเขา แล้วสามีมาตายจากแล้วก็ไม่เขียนพินัยกรรมเอาไว้ด้วยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์นั้นได้แต่ไปขอความเห็นใจ ขอความกรุณา ให้อาศัยอยู่หรือว่าแบ่งปันให้ สักเล็กน้อยตามแต่เจ้าของทรัพย์หรือผู้จัดการทรัพย์นั้นจะเป็นผู้มีเมตตา อย่าไปฟ้องร้องกล่าวโทษให้เสียตังค์เปล่าให้ทนายหลอกกินไปเห็นว่าทนายหลอกกินไปตั้งหลายตังค์ งั้นก็อย่าไปเสียตังค์ให้ทนายมันแหกตาหลอกทนายมันมีดีกับมีไม่ดีเหมือนกันนะลูก เพราะทนายมันมีอาชีพค้าฟาร์มถ้ามีฟาร์มมันได้ตังค์ ถ้าไม่มีฟาร์มก็ไม่มีตังค์มันก็จะยุให้เราหาฟาร์มหาเรื่องอยู่ตลอดทั้งที่เราก็ไม่มีสิทธิ์จะชนะมันก็ยุเราอยู่อย่างเงี้ย งั้นต้องต้องใช้ปัญญาหน่อย เอาเป็นว่าที่นี่ทุกปัญหามีคำตอบลูก อ้าวเชิญ
ครับเมื่อกี้เสียงฟัง